สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่เป็น map Tycoon นะคะ ซึ่ง Tycoon อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า นี่ทุกคนมันเป็นโรงงานของเจ้านี่เลยนะคะมังกรน้อย ซึ่งก็เล่นมานานแล้วไม่เป็นอะไรนะคะ อย่าโกรธกันนะ อย่าโกรธกันนะ ทุกคน นี่เลยนะคะ มาเอาเงินตรงนี้ แล้วเงินเราอยู่ไหนอ๋อ512 บาทนี่ไง52นะคะผิด อันนี้อ๋อ Robux นะคะ เอ้ยฟักไข่ดีกว่าทุกคนฟักไข่ทุกคน ฟักได้หรือเปล่า อ๋อ นี่เป็นไข่ที่ ยังไม่ฟักนะ ทุกคนหรือมันฟักแล้ว มันน่าจะเป็นลูกอ่อนอยู่ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสายพานโรงงานนะคะ300เงินไม่พอ <laughs> นี่ทุกคนแล้วเขาก็จะมีอาวุธมาให้นะคะ นี่คืออะไร ฮะ ถ้าเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยว คืออะไร น่าจะแบบเลือกเพศมั้งทุกคนน่าจะนะคะ แล้วก็มีดาวนะคะทุกคนนะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรนะทุกคนนะ มันคือสแลมนั่นเองทุกคน นี่ อ้าวมันหนีเราแล้วมันกัดเราด้วยนะ โอ้ยเลือดอยู่ไปนิดนึงแล้วเราก็ได้เงินมาด้วยทุกคน เอ๋ อ๋อนี่ไงทุกคนมาแล้วมาแล้ว สีชมพูน้อยๆนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรนะทุกคน อุ้ยอุ้ยตัวเดิมเลย นี่อุ้ยมาดูสัตว์เลี้ยงกันว่าช่วยกันไหมไม่ช่วยนะคะ Damage หนึ่งนี่คืออะไร เดี๋ยวกัดไปเนี่ย เลือดไม่เห็นยุบนะคะ เลือดมันไม่ยุบแสดงว่าสัตว์เลี้ยงเรานะคะไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่นะคะก็เป็น teleport ไปไหนไม่รู้นะทุกคน นี่เลยอ๋อ ไปแบบหลาย ๆ ที่นะคะทุกคน เรากลับไปที่โรงงานกันดีกว่า นี่นะคะก็จะมีสลามเพียบเลย ทุกคนนี่นะคะ แล้วก็อุ๊ยอะไรอะ0 บาท เอ้า ตั้งแต่สร้างมายังไม่เห็นนะคะ คืออะไรอะ อุ๊ยประตูวาร์ป อ๋อ มาเมืองซันต้าอย่างเงี้ยหรือ โอ้0 บาทอีกแล้ว0 บาทอีกแล้วทุกคน แล้วก็ให้ ไอ้ลูกมังกรน้อยนะคะ ไปสร้างเอานะ เอ้ยเอ้ยโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทุกคน มันเป็นโรงงานอีกที่หนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงทุกคน นี่เลยนะคะ0 บาทได้ใช้ เงินเริ่มใช้เงินแล้วนะคะ อันนี้เงินของเราใช่ไหม อ๋อนี่ไงทุกคนเฮ้ยเท่ดีเท่ดี35 บาทนะคะ เนี่ยทุกคนอุ้ยไม่รู้ว่ามีเมืองนี้ด้วยกลับไปดีกว่า โอ้ยมันแบบว่ายังไงทุกคน อะไรนะ อะไรไม่ได้ทุกคนกดชิปอะ PVP แปลว่าการฆ่านะคะเราก็ปิดไปเลย ไม่ให้เขาฆ่าเรานั่นเอง อ้าวแล้วเราจะเปิดอ๋อเรากด on นะคะเราต้องกด off ถูกแล้วทุกคนอ๋อเป็นการ มันนับเวลาการกดนะคะ ตั้งแต่สร้างมาก็ยังไม่รู้ว่ามันมี0 บาทตรงนี้ด้วย <laughs> ก็คือเป็นอะไรที่หามากๆทุกคนอุ้ย พันกว่าแล้วพันกว่าหมื่นกว่าแล้ว อุ้ยพันกว่าแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนดี มีให้สร้างอีกไหมอันนี้นะคะเราก็ต้องจ่ายปะ น่าจะต้องจ่ายนะคะ นี่300 บาทจัดไปเลยเอาจัดไป อันนี้ซื้อไม่ได้นะคะต้องใช้ Robux นะทุกคน180ประตู180โอ้โหทุกคน สร้างมันมากๆทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเงินเยอะเครื่องจักรเยอะเนี่ยเงินก็จะขึ้นเร็วเห็นปะ เดี๋ยวให้ดูทุกคน400แล้ว410 บาทแล้วนะคะมาดูพวกเจ้านี้กัน440เห็นปะทุกคน ได้600แล้วเดี๋ยวอะไรอะ ข้างบนคืออะไร อ๋อเหมือนกับว่า teleport หรอ มันคืออะไร อ๋อมาแบบว่าของเลเวลนะคะว่าเราสามารถ warp ไปไหนมาได้บ้างนะคะ แล้วก็เห็นมีอีกที่หนึ่งด้วยนะทุกคนยังไงเปิดประตูเปิดประตูสิฉันนะ <laughs> นี่คืออะไรอ่ะทุกคนอันนี้ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปเมืองซานตาคลอสกันดีกว่าตืด มาแล้วทุกคนชึบอ่ะเก็บเงินก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปที่ตรงไหนนี่ไงทุกคนชิงก้าเบชิงก้าเอระเบเว <laughs> นี่มาแล้วทุกคน แล้วเขาก็จะ save ตังของเราไว้ให้ด้วยนะทุกคน เนี่ยมีหลายอย่างมาก ทึบเออ๋อ ตัวนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ อ๋อเป็นNPC นะคะ อ๋ออันนี้สำหรับแบบว่าผลิตนะทุกคนผลิตนะคะ นี่ได้500กว่าแล้วอ๋อแล้วก็สร้างแบบนะวิเจ๋งเจ๋ง ตั้งนานอันนี้เขาอัปเดตมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามี0 บาทตรงนั้นด้วย เราก็เพิ่ง มาเห็นทุกคน โอ้อันนี้คือบ้านนะคะ ก่อสร้างบ้านนี่ทุกคน ให้มัน ไม่อะไรนะไม่หนาวนะคะ แล้วก็นี่เลยทุกคนทึบ นี่โอ้โหสร้างมันมากๆแต่ก็ไม่มันขนาดนั้นค่ะ โอเคชึบ นี่ไงทุกคน นี่นะคะฮึบ นี่โอ้70กว่าเอง ทึบอ่ะ95แล้วนะคะ มา ข้างนี้กันบ้าง นี่เลยทุกคน แล้วก็100นะคะอ๋อนี่เป็นไฟ เดี๋ยวกลับไปที่โลกมนุษย์ดีกว่าทุกคนเลย มาดิ กลับกันดีกว่าทุกคนฉันไม่อยากไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันหนาวฉันหนาว อันคืออะไรอ่ะ อ๋อ วาร์ปนี่ทุกคน วาร์ปนะคะ ฮู้ฉันร้อนตอนนี้ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติแล้วนะ นี่ทุกคนมาเอาเงินกันโอ้โห ไปแค่เมืองนั้นแค่ไม่กี่นาทีเอง ได้เยอะขนาดนี้เลยหรือ อันนี้ปลูกต้นไม้นะคะ เรามีปลูกกับเขาอย่างเนี้ย อันนี้ใช้อ๋อเงินเหมือนกันนะคะ แล้วก็350คืออ๋อ เอาไว้ปลูกไงทุกคน ฮึบ นี่ ยังไม่ได้มามาสร้างกับเขาเลยทุกคน นี่คลิกคลิกคลิกอ๋อคลิกคลิกคลิก นี่จะได้มี ของกิน คลิกนะคะเขาบอกคลิก นี่แล้วก็ เก็บได้หลายบาทมากเลยทุกคน อุ้ยเคลม อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ ทึบนี่คลิกคลิก เขาบอกว่าให้คลิกนะคะทึบทึบทึบโตเร็วเวอร์ทุกคน เนี่ยเอาเงินที่นี่ได้เลยจากสวนนะคะ เหมือนกับว่าไปขายทิปอะทุกคนอะไรประมาณนี้เลย นี่ทุกคนคลิกคลิก คลิกอ้าวฝั่งนู้นนะคะไม่ติด นะทุกคนทึบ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  เขายังไม่บอกคลิกเราก็ยังไม่คลิกค่ะ นี่คลิกอ้าวโอ้โห ได้เยอะอยู่นะทุกคน เนี่ย ทึบโอ้โห เว้ยอันนี้เก็บเก็บเก็บ โอ้โห ปลูกเลยทุกคนปลูกนี่นะคะ ทึบ ทึบนี่ทุกคนแล้วก็คลิกนะคะ เปิดมาทุกคนทึบ นี่โอ้โห600กว่าแล้วโอ้โหไม่ต้องเข้าไปข้างในเลยทุกคนต้นอะไรอ่ะ อันนี้มาดูกัน ระหว่าง คอยนะคะ ก็มา เก็บข้าวเก็บอะไรของเราก่อนนะทุกคนนะฮึบฮึบฮึบนี่ทุกคน เป็นอะไรอุ๊ยหญ้าทุกคนคือหญ้านะคะ โอ้ไม่ใช่ข้าวโพดทุกคนข้าวโพดนะคะ ทึบทึบ นี่เลยทุกคนคลิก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 นี่เลยทุกคน อ่านออกอยู่นะคะว่าคำว่าคลิกนี่ โอ้โห โตเร็วมากทุกคน ชึบ โตแล้วสุดๆทุกคนอันก็ฟักทองนะคะฟักทอง ชึบคลิก คลิก โอเคโอ้โหจะบอกว่าคือได้เยอะมากๆทุกคน ทึบนี่ทุกคนทึบอุ้ยทึบนี่เลยนะคะทุกคน ทึบนี่ทุกคน ชึบชึบ อึบแล้วก็คอยให้เงินมันเลิกขึ้นก่อนนะคะ นี่ทุกคนโอ้โหทึบทึบ นี่ฟักทองก็ได้เยอะนะทุกคน แล้วก็คลิกคลิกคลิกนะคะ นี่280จัดไปคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคน น่าจะเป็นถังนะคะ ฮึบ220อ๋อประตู การ กันนะคะกั้นกั้นไม่ใช่กันทุกคนทึบทึบ ทึบ ทึบ ปึ๊บนี่นะคะแล้วก็มาคลิกอันนี้อีกอันหนึ่งทริป แล้วก็คลิกนะคะแบบนี้แหละทุกคน อุ้ยได้เยอะนะทุกคนเนี่ย ฮึบนี่ฮึบ ชึบ คลิกคลิกคลิกนี่นะคะกดที่คำว่าคลิกแค่นี้เอง นี่ทุกคนโอ้โห อันก็เป็นกล่องฟางธรรมดานะคะ กล่องฟางธรรมดานะทุกคนแล้วก็อุ้ยแอปเปิ้ล ทึบ อ๋อโอ้โห มีหลายผลอยู่นะทุกคน เนี่ยโอ้โหเพียบเลยทุกคน ฮึบฮึบฮึบ นี่เลยทุกคนแล้วก็คลิกต่อเลยนะทุกคนทึบ ทึบ ทึบนี่ทุกคน ทึบแล้วก็นี่เลยทุกคน ทึบ ทึบ ดึบอึบอึบนี่ทุกคนโอ้โห แล้วก็มาเก็บนี่กัน โอ้โห ทั้งผลเลยทั้งอันเลยทุกคนทึบทึบนี่ทุกคนฮึบฮึบ เดี๋ยวทุกคน นี่นะคะแล้วก็มาเลยโอ้โหจะบอกว่าสนุกมากๆใครก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะคะใครทันก็ตามมาเลยนะทุกคน นี่ข้าวโพดเก็บไปเลย นี่ทุกคนทึบ ฮึบนี่ทุกคนแล้วก็อ่ะปลูกนะคะ ฮึบฮึบ ฮึบนี่ทุกคนฮึบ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  เดี๋ยวนะทุกคนนะฮึบนี่ได้แล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยทุกคนคลิกคลิก คลิกคลิกคลิกนี่ทุกคนโอ้โหเจอบอกว่าได้เยอะมากอันนี้เขาก็เริ่มเหลืองแล้วก็แดงฮึบ ฮึบต่อเลยทุกคน โอ้โหได้เงินเยอะมากทุกคน ได้เพียบเลยทึบแป๊บเดียวนะคะได้เป็นพันๆหมื่นๆแล้วว่ะ นี่ทุกคนทึบเดี๋ยวนะคะ นี่ฮึบชึบ ทึบนี่ทุกคนแล้วก็คลิกอันนี้ไปเลย let's go เดี๋ยวนะทุกคนนะโอเคมาแล้วนะคะทึบ ทึบ ทึบ แล้วเราก็ค่อยมาคลิกที่หลังอย่างเงี้ยน่าจะได้นะทุกคน เนี่ยทุกคนมันก็ใกล้แล้วเราคลิกไม่ได้นะคะทึบ นี่ทุกคนทึบ เพียบเลยเดี๋ยวเราค่อยมาดูแลสวนที่หลัง โอ้ขึ้นโอ้โห พันๆหมื่นๆแล้วทุกคน สร้างได้เยอะมากๆเลยนะทุกคน สร้างได้เยอะมากทึบ ทึบ ทึบ นี่ทุกคนอันนี้ก็ข้างหน้ามีอะไรให้สร้างไหมอะทุกคน เหมือนกับว่า มันต้องมีอีกสิทุกคนนี่ไง500คืออะไรอ่ะ อ๋อ ข้างบนนะคะอันนี้ก็โอ้ชั้นสองอุ้ย ชุดนี่อันนี้เป็นไฟนะเป็นไฟ นี่เลยทุกคนโอ้โหจะบอกว่าคือสร้างมันมาก อ่ะไม่รอช้านะคะอุ้ยมีคำว่าคลิกเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปคลิก <laughs> นี่ทุกคนคลิกแต่นี่ก็ไม่ได้นะคะ ชึบนี่ทุกคน ยิ่งอะไรนะยิ่งสูงยิ่งแพงทุกคนทึบทึบ ทึบทึบอ้าวเงินไม่พอด้วยทุกคนเหลือ99 บาทนะคะ เราสามารถมาตรงนี้แล้วก็เก็บได้ปะ ได้ทุกคนทึบ ทึบเอาเดี๋ยว นะทุกคน เดี๋ยวนะคะ คือเราต้องไปให้ใกล้ที่สุดอะทุกคนแล้วก็คลิกนะคะนี่แบบนี้ คลิกเป็นต้นนะคะ นี่เลยทุกคนทึบพึบพึบพึบเอาไม่ได้ไม่เป็นไร แล้วก็คลิกตรงนู้นนะคะมันถึงแค่2อันไม่เป็นไร แล้วก็เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อฟักไข่ไงทุกคน นี่ <laughs> ชึบ โอ้โหจะบอกว่าคือชั้นสูงมาก เลยทุกคน ไม่ได้นะทุกคนนะ ไม่เป็นอะไรนะคะ เราก็มาที่ตรงนี้ ฮึบนี่โดดลงมาเลยทึบทึบทึบ ทึบทึบ ทึบนี่ทุกคนแล้วก็เก็บให้หมดก่อนเลยนะคะอันดับแรก นี่ทุกคนทึบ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  ทึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบนี่ทุกคน ชึบนี่โอ้โห ปลูกเยอะมากๆทุกคน นี่นะคะแป๊บเดียวก็จะโตแล้วว่าเนี่ยดูดิ โอ้โหไปดีกว่าไปดีกว่า เราจะไปไหนดีทุกคน อุ้ยขึ้นเยอะจุง โอ้โห ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราอุ้ยโฮมอะไร อ๋อเดี๋ยวมาดู ท่ากันนะคะโฮมบัวบ้านนั่นเอง อ๋อคลิกได้อีกหนึ่งรอบก็10 วินะคะ มาดูท่าอ๋อตอนแรก เรายังไม่ได้แบบว่าทำการทำแบบนี้ไงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ทุกคน ทึบทึบนี่นะคะ มาชมสวนกันนะทุกคนนะ ทึบนี่นะคะทึบ ทึบ ข้าวโพดไม่ถึงไม่เป็นไรนี่เลยทุกคน แล้วก็นี่ทุกคนทึบ ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวนะคะ คลิกนี่ไงทุกคนอ้าวตกทุกคน โอ้ my god โอ้ยไม่เป็นอะไรทุกคนเราแบบว่ายืนหมิ่นหมิ่นไงทุกคนทึบทึบทึบ นี่ทุกคนทึบ ทึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบเอ้ยไม่ได้ทุกคนได้แล้วนะคะ ทึบ ทึบ ทึบอ้าวเดี๋ยวไม่ติดทุกคนเดี๋ยวนะคะ นี่ทุกคนเอา โอเคคลิกไปแล้วนะคะ ทึบทึบทึบ ทึบ ทึบนี่ทุกคนโอ้โห ทึบ ทึบ นี่ ทุกคนแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันเลยนะคะ นี่ตืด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 โดดมาแล้วงับ <laughs> นี่ทุกคนอยู่ไหนอะนี่ไงทุกคนข้างล่างมีแต่คลิกคลิกคลิกนะคะ นี่ทุกคนอุ้ยเงินไม่พอซะงั้น อ๋อมันเป็นไข่อะไรอ๋อไข่ อ๋อไดโนเสาร์นะคะโอ้ย กา เฮ้ยออกไม่ได้ทุกคน ช่วยด้วย โอเคฮู้ โอ้โหได้เงินเยอะมากทุกคน ระหว่างที่ไม่มาดูก็มาดูข้างล่างนะคะ มาทุกคนมาดูกัน ตัวข้างบนเลยนะคะ เขาก็คาบหินน่ะ ว่า เดี๋ยวนะ เขาเทใส่ไหนบ้างเนี่ย อ๋อเหมือนกันนะคะ แต่ มันก็เหมือนกันแหละคือมันจะมี2ตัวใช่ไหมคะคาบหินลงมาแล้วเสร็จแล้วก็ให้มันแดงให้แบบว่ามันโดนและยังไงทุกคน ให้มันโดนไฟแล้วก็มาโดนน้ำมันก็เป็นแร่ธาตุอย่างทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนข้างบนก็ผลิตไข่นะคะ ไปดูตอนนี้ว่า ผลิตไข่ได้เยอะเท่าไหร่แล้ว ไม่รู้ว่าข้างบนนะคะ มันมีที่แบบว่าเอาเงินหรือเปล่านะทุกคน นี่เลยนะคะ นี่ อุ้ยเงินไม่พอทุกคน โอ้โหไม่เป็นอะไรนะคะ ฟักไข่ยังไงทุกคนลืมอ่ะ ลืมว่าฟักไข่ยังไงนะทุกคน ฟักยังไงดีทุกคนฮะก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ